มันก็จะจะอ้วกผะอืดผะอมแน่นบอกไม่ถูกหลายอารมณ์แสบท้องแล้วก็ แสบแสบท้องแน่นๆ
เราทำเป็นเป็นเถียงนาน้อยนะฮะ เอฟ ซี เอาไปทำ เถียงนาน้อยได้หนึ่งหลังอ่านนะครับผมหลังจากที่ฝนตกเป็นยังไงบ้างเมย์
ค่ะ วันนี้ก็นอนนอนเยอะมาก
อืม
นอนเยอะมากเลยนะคะตอนเย็นนี่ถ้าพี่ดีไม่ไปขออะ
อืม
ก็จะยังนอนต่อไปอาการเหมือนเดิมค่ะทรงๆแต่จะแบบว่าจะจะเริ่มมีเหมือนกับว่าเวลาเราลุกไวๆแล้วอากาศมันร้อนข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย มันจะเหมือนมีอาการหน้ามืดนิดนึง ก็จะพยายามไม่ค่อยออกมาช่วงแดดร้อนๆค่ะ
นี่ไม่มีแดด ก็หลังจากที่ฝนตกอากาศก็ดี
อืมค่ะ
ถ้าเป็นเมื่อก่อน สองสาม วันที่แล้วนี่โอ้ร้อนมาก เอฟ ซี ไม่ไม่ไม่น่าออกมาเดินเท่าไหร่หรอก
ช่วงนี้จะแพ้ท้องหนักช่วงประมาณทุ่มสองทุ่มนะคะก็เลยออกมาเดินเล่นก่อนก่อนจะแพ้
อาการเป็นยังไง
มันก็จะจะอ้วกผะอืดผะอมแน่นบอกไม่ถูกหลายอารมณ์แสบท้องแล้วก็ แสบแสบท้องแน่นๆท้องแต่ว่ากินกิกินอะไรเข้าไปมันก็อยากจะอ้วกนะคะก็เลย จะมันจะเป็นอยู่ช่วงแบบทุ่มสองทุ่มสามทุ่มหลังจากนั้นมันก็จะเบาลง
กินยาไหมต้องกินยาแก้แพ้แก้ท้องแพ้ท้องไหม
ก็กินนะแต่ว่าเอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่นะครับ เอฟ ซี กินอยู่แต่ว่า ก็ โอเคอีกหนึ่งเดือน
ค่ะ
รอลุ้น
แต่ว่าง่วงพี่ดีบอกว่าน้องเมย์อย่า อย่าปล่อยให้ตัวเองนอนเยอะเกินไปนะไม่งั้นมันจะเพลียทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่มันก็เพลียจริงๆนะคะคือ ตื่นมาแบบว่าทำอะไรไม่นานก็จะรู้สึกเพลียแล้วก็ง่วง
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับผม มาที่ผมก็เป็นพื้นที่ที่เก็บพวก เอ่อ สังกะสีหลังคาเก่า ใน เอฟ ซี คือตอนที่พี่ทุย แกทำบ้านน็อกดาวน์ก็เอาพวกสังกะสีเนี่ย มาไว้ที่นี่นะครับผม เป็นพวกสังกะสีเก่าๆก็ เลยให้พี่ดีนะครับ ทำการ เอ่อ เคลียร์นะครับผมเคลียร์เดี๋ยวมีผู้ช่วยมาช่วยนะผม เอ่อผมก็ยกให้เพื่อนไปเลยเผื่อเอาเพื่อนเอาไปทำพวก เถียงน้อยที่เก็บของ ที่ นานะครับเผื่อเอาไปทำพวก ที่เก็บของก็มีเป็นพวกสังกะสี ตัวนี้ มันก็พอได้นะ เอฟ ซี นี่ เป็นพวกสังกะสีพวกนี้ เพื่อทำเป็นเป็นเถียงนาน้อยนะฮะ เอฟ ซี เถียงนาน้อย ก็เอารถไถ กับที่ขนมาด้วยนะครับ เอาไปทำ เถียงนาน้อยได้หนึ่งหลัง ยกให้พี่ดีไปเลยนะครับ พวกพวกนี้ เป็นไงบ้างขนวันนี้เหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ คนคนเดียว ช่วงบ่ายผู้ช่วยมาค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วเอาไปนี่เพิ่นมีโครงการอะไรผู้ช่วย
โครงการจะทำเถียงนาน้อย
อ๋อ
ที่นาค่ะเอาขนไปไว้ที่นา
ครับ
ก็ขอบคุณคุณหนิงมากนะคะ
ครับได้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 กี่ตารางเมตรได้เยอะอยู่ไหมพอไหม
เยอะค่ะ
เออเออ
เพราะว่าสังกะสีพี่ดีไม่รู้ว่ามันยาวกี่เมตร
ครับ
กี่ฟุตใช่ไหม ต้องเรียกเป็นฟุตใช่ไหม
เป็นฟุตคือมันเอามาจากหลังนี้แหละ ทั้งหลังเลยอ่ะ
ค่ะ
หลังหลังตัวตัวในนะ ทั้งหลังเลยก็ก็รื้อแล้วก็ไปวางไว้ตรงนั้นนะ
ค่ะ
อ่า
ใช้ประโยชน์ได้เยอะมากค่ะ
ครับเถียงเป็นเถียงนาน้อยเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เศษอ่า กระเบื้องเศษไม้ก็จะไปต่อทำห้องน้ำค่ะ
อื
ที่นา
ม โอเคได้ทำเร็วไหมเนี่ย
อ่า น่าจะเร็วหลังสงกรานต์พี่ดีก็จะลงไปหว่านข้าว น่าจะเร็วๆนี้ค่ะ
อืม ใครทำ
ผู้ช่วย <laughs>
ผู้ช่วยทำคนเดียว <laughs> แล้วก็มีพวกเศษของ บ้านอิฐดินประสานนะครับที่เป็นหลังคามันจะทำเป็นพวกมุมๆอ๋อไม่ใช่สิอันนี้ทำตัว ซุ้มประตูด้านหน้า นี่นะฮะ ไปทำคอกนั่นคอกนี่ แต่ก็มีบางส่วนก็เก็บไว้นะครับเผื่อได้ใช้ ก็เป็นส่วนที่มันไม่ขึ้นสนิมเท่าไหร่ อันนี้ก็เก็บไว้ หลายแผ่นอยู่ เผื่อใช้เล็กๆน้อยๆว่าตอนนี้โลกของเราเนี่ยอยู่ยากขึ้นไปทุกวันนะด้วยความที่ว่าเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันพัฒนาขึ้นเมื่อวานมีการบุกจับกุมชาวฮ่องกงสองคนกลางห้างนะ เอฟ ซี กลางห้างเลยเพราะว่าสองคนนี้เนี่ย สะพายกระเป๋าใบหนึ่งซึ่งในนั้นเนี่ยมีอุปกรณ์ที่เรียกว่าส่ง เอส เอ็ม เอส ดูดตัง เอฟ ซี น่าจะเคยได้ยินแล้วแหละว่า เอส เอ็ม เอส ดูดตังเป็นยังไงก็คือเป็นข้อความที่ส่งเข้าไปหาเหยื่อ แล้วเหยื่อก็กดลิงก์พอกดลิงก์มีการกรอกข้อมูลต่างๆเนี่ยก็จะโดนดูดเงินนะฮะ เมื่อวานนี้เขา สืบทราบมาได้จากผู้ใช้เครือข่ายรายหนึ่ง ได้เข้าไปแจ้งที่ศูนย์บอกว่าทำไมถึงมี เอส เอ็ม เอส ส่งมาหาฉันแล้วบอกว่าให้กรอกบัตรประชาชนกรอกเลข เอ ที เอ่อ กรอกบัตรเครดิตอะไรต่างๆเขาก็เลยตามสืบนะ เอฟ ซี ตามสืบปรากฏว่าไปจับสัญญาณได้ ว่าเป็นคนสองคนคนนี้ แต่ว่า มันมีเรื่องที่ผมตกใจนะ เอฟ ซี เรื่องอื่นนี่ผมไม่ไม่แปลกใจหรอกมันมีเรื่องนี้อยู่ประจำอยู่ ปีที่แล้วเนี่ย การทำงานแบบนี้เนี่ยต้องใช้รถยนต์ เพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆในการขนเนี่ย มันต้องเป็นอุปกรณ์ที่มีขนาดใหญ่ ขนใส่ในกระเป๋าไม่ได้ ต้องอยู่ในรถยนต์มีขนาดใหญ่ แต่มาตอนนี้เนี่ย มีขนาดเล็กลง เหลือเท่า เอ่อผมดูใน คลิปนะ เอฟ ซี เป็นกล่องเล็กๆไซส์เท่ากล่องรองเท้าสอง สองกล่อง ใส่ในใส่ในกระเป๋า แล้วถ้าเกิดว่าปีหน้าอีกหนึ่งปีผ่านไปผมว่าเทคโนโลยีเนี่ย มันพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆปีหน้าเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันมีขนาดเท่ากับมือถือหรือว่ามีขนาดเท่ากับโน้ตบุ๊ก เข้าไปในห้างทำเป็นนั่งเล่นคอม เอฟ ซี แล้วเครื่องเครื่องนั้นก็ส่งสัญญาณ ลักษณะแบบนี้ออกไป จริงอยู่ ปีที่แล้วเนี่ยเขาใช้รถยนต์รัศมีในการทำงานก็คือห้ากิโลประมาณนี้ผมจำได้ว่าประมาณห้ากิโลไกลอยู่ พอมาปีนี้ เขาทำงานในรัศมี หนึ่งกิโลเมตร รัศมีหนึ่งกิโลเมตร ปีหน้าเขาทำให้เล็กลงแต่รัศมีอยู่แค่ประมาณสัก สองถึงสามร้อย เมตรคือในในห้างห้างหนึ่งเนี่ย ผมว่าแค่นั้นความสูญเสียก็เกิดขึ้นแล้วเยอะนะฮะ เทคโนโลยีมันพัฒนาไปเรื่อยๆก็ไม่แน่ ต่อไปปีหน้าอาจจะมีเครื่องที่มีขนาดเล็กเท่ากับ โน้ตบุ๊กแล้วก็ได้ไกลห้าร้อยเมตรประมาณนี้ก็มีความเป็นไปได้ เป้ กินไหมรอก่อนรอก่อน อืมนั่ง เฮ้ยกินไหม นั่งลง นั่งโอเคอ่ะนั่ง ไปนั่ง ชีต้านั่งลง นั่งลงก่อนเออ ฮาลาเต้